วิธีป้องกัน PM 2.5 อันดับแรกหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่าลืมใส่หน้ากากที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้นะครับ คือหน้ากาก N95 และ KF94 ถ้าอยู่บ้านปิดบ้านให้สนิทครับ เปิดเครื่องฟอกอากาศ แต่ต้องเลือกให้ถูกชนิดนะครับ ต้องเป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีกรองอากาศแบบ HEPA นะครับ เป็น HEPA filter นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HEPA 13 HEPA 14 นะครับ หรือบางคนอาจจะต้องใช้เครื่องฟอกอากาศระบบแรงดันบวกเรียกว่า positive pressure ครับ การล้างจมูกมีประโยชน์จริงครับ และการล้างจมูกไม่ได้มีโทษอะไรเลย เป็นเพียงแค่การใช้น้ำเกลือนะครับ ล้างเข้าไปในโพรงจมูกควรทำอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะกลุ่มผักใบเขียวครับ ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวครับ แล้วก็กลุ่มธัญพืชครับ จะมีวิตามิน E สูง พืชบางชนิด เช่น กระเทียม หัวหอมนะครับ โดยเฉพาะขมิ้นมีสารเคอร์คูมินครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็รับประทานปลาที่มีโอเมก้า 3 ครับ เช่นแซลมอนและทูน่าครับ วิตามินที่ช่วยป้องกันก็เป็นวิตามินที่ต่อต้านสารอนุมูลอิสระครับ วิตามิน E วิตามิน C นะครับ ในช่วง PM 2.5 ครับ เราพบอุบัติการณ์ของเชื้อแบคทีเรีย และไวรัสบางชนิดเพิ่มขึ้นครับ เช่นแบคทีเรียในกลุ่ม Streptococcus ครับ Haemophilus ครับ และเชื้อไวรัส เช่น ไข้หวัดใหญ่และโควิดนะครับ ดังนั้นวัคซีนที่ช่วยป้องกันโรคเหล่านี้ครับ วัคซีนปอดอักเสบ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนโควิด และวัคซีน RSV ครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ และป้องกันตัวเองจากวิกฤต PM 2.5 ด้วยครับ ขอบคุณครับ